สบายดีไอมีน้ำบาตรล้าขายไวมึงกระสุนหนักเลงเถอะวะจังแต่ก็ขายเครื่องก่อนซะผมมีแน่ลูกค้าน้ำบาดน,น้ำบาดก็อยู่อันเฮือนตู้ดีหลานตู้เพลงบ้านเหนือเขาดด้โมเมนไอแปบ๊บซีน่นะเขาเอื้อนน้ำบาดรล้าคนเล้าเนี่ยก็เป็นคนเล้าอยู่ไอโอ้ยข่าววันนอกเายแจังซี่ก็มาขายเครื่องเนาะเจ้าน้อโอ้ยตายละตายละตายละโอ้แปบ๊บซี่เหรออ้ยหาเจ้าเอ้ย อออเออพอเงินตั้งบาดล้วโนตะกี้เนาะไปกันีไืไปเออวันแตงเจ้าสิเอาแบบไหนอายเอาปองเงาปองหนึ่งอายอ๋อปองเงาป่ะดูปองอั้นปอง,ปองปเงาแบบจะหันทะบมีเลยจ้ะนี่ดิคือหันต่อสี่ได้อือไปสื่อแล้วเลี้ยวหอมหอบเก่าเด้อุ้ยมาจินน้มเนื้อหนมาซื้อหิตนตะบ่มีอย่างเดียวกันอือไปก่อนนะอู้หูก่อนจีกลับลืมขอขอบอันนั้นขอขอบใจผูส้สนับสนุนรักก่อนหานเจนุด หน้ามอบต้นโบกโทุกคนบ้านสมงพงศเพิ่นเปิดแต่เก้าโมงเช้าหาสิบสองโมงกลางคืนมือจากปิดกับปิดมือจากเปิดกับเปิดสนใจมาซื้อแล้วเพิ่นได้เพิ่นขายนวอยกก่างนั้นเพิ่นยังขายกระป๋าแซบทุกคนแซบอีลีมาซื้อย้ำแด้สิบก้อนได้ห้าก้อนซื้อสองก้อนได้ก้อนหนึ่งเกันคนละก้อนเอาไยบาย